Hi student, my name is Teacher Mook. Now teaching at อนุบาลบางใหญ่ School. สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันกับครูอีกแล้วนะคะ คุณครูมุกสอนอยู่โรงเรียนอนุบาลบางใหญ่นะคะ เอาล่ะ สัปดาห์นี้คุณครูมุกมีเรื่องอะไรจะมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ไปเลย เอาละค่ะ ในสัปดาห์นี้คุณครูมุกจะมาสอนในเรื่องของอันนี้เลยค่ะ Daily Routine ก็คือกิจวัตรประจำวันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กิจวัตรประจำวันที่เด็กจะต้องทำนะ อย่างเช่นการตื่นนอน การแปรงฟัน การรับประทานอาหาร หรือว่ากิจกรรมอย่างอื่นที่เด็กๆจะต้องทำทุกวันนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันว่าวันนี้คุณครูมุกมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆเรียนรู้คำศัพท์บ้าง ไปชมกันเลย เอาละค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์คำที่หนึ่งกันนะคะ นั่นก็คือคำว่าอะไรคะเด็กๆอ่า brush my teeth brush my teeth นั่นก็คือการทำอะไรคะ แปรงฟันนั่นเองค่ะ เอาล่ะ ตื่นนอนมาเราก็จะต้องแปรงฟันก่อนที่เราจะทำกิจกรรมอย่างอื่นใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำต่อไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำนี้เลยค่ะ wash my face wash my face นั่นก็คือการล้างหน้านั่นเองค่ะเด็กๆ การล้างหน้าจะช่วยทำให้เราสดชื่นนะคะ เด็กๆอย่าลืมล้างหน้าด้วยนะ อ่า ต่อไปเดินทางมาถึงคำที่สามแล้วนะคะ นั่นก็คือคำนี้นั่นเองค่ะเด็กๆ take a shower take a shower นั่นก็คือการอาบน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ คำต่อไปนะคะก็คือคำนี้นั่นเองค่ะเด็กๆ comb my hair comb my hair นั่นก็คือการหวีผมนั่นเองค่ะเด็กๆ เราหวีผมทุกวันทำให้ผมเราสุขภาพดีแล้วก็ผมสวยด้วยนะ เด็กๆอย่าลืมหวีผมด้วยนะ เอาละค่ะ เราเรียนครบกันไปแล้วทั้งสี่คำ แต่เดี๋ยวคุณครูมุกจะมาทบทวนคำที่เราเรียนไปเมื่อกี้ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองอ่านออกเสียงพร้อมๆกันกับครูมุกอีกครั้งนะคะ เริ่มจากคำที่หนึ่งค่ะ brush my teeth brush my teeth คือการแปรงฟันนั่นเองค่ะ คำที่สองนะคะเด็กๆ wash my face wash my face นั่นก็คือการล้างหน้านะคะเด็กๆ คำที่สามค่ะ ก็คือคำว่า take a shower take a shower ก็คือการอาบน้ำนะคะเด็กๆ และคำสุดท้ายค่ะ ก็คือคำว่า comb my hair comb my hair ก็คือการหวีผมนั่นเองค่ะ เด็กๆลองเอาไปอ่าน แล้วก็ออกเสียงพร้อมๆกันกับคุณครูอีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่เด็กจะได้จดจำและเอาไปทำในแบบฝึกหัดได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ในประโยคนี้นะคะที่เด็กๆเห็นนี้นะคะ เราจะเติมตัว I เข้าไปนะคะ I ที่แปลว่าฉันถือว่าเป็นประธานของประโยคนะ เมื่อเราเติมลงไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้ประโยคสมบูรณ์ขึ้นนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ I brush my teeth นั่นก็คือฉันแปรงฟันค่ะ หรือเราอาจจะเปลี่ยนประโยคก็ได้นะคะ เป็น I take a shower ก็คือฉันอาบน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะคุณครูก็มี live worksheet แสนสนุกมาให้เด็กเข้าไปทำนะคะ เพียงแค่เด็กๆนะคะ หยิบโทรศัพท์ของเด็กๆขึ้นมานะ แล้วก็สแกนเข้าไปใน คิว อาร์ code ตัวนี้นะคะ เข้าไปทำ live worksheet เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราเพิ่งเรียนรู้กันมาเมื่อกี้นะคะ เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็กดส่งด้วยนะ ลองเข้าไปทำกันดูนะคะ ตรวจสอบคำตอบด้วยนะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูมุกจะมาสอนในเรื่องอะไร เจอกันใหม่ ในวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ Goodbye.